สวัสดีครับ ก็รายการ KOI Dictionary นะครับ ก็จะเป็นรายการนะครับที่เรามาแนะนำนะครับเกี่ยวกับศัพท์ของปลาคาร์ฟนะครับ ที่หลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็วันนี้ตอนแรกนะครับก็อยากจะเสนออย่างเรื่องของ Sumi นะครับ หรือว่าสีดำนะของปลานะครับ Sumi นะครับภาษาญี่ปุ่นนะครับ ถ้าแปลเป็นไทยก็แปลว่าสีดำนะครับ วันนี้ผมก็จะเป็นนำสายพันธุ์นะครับโชว่านะครับ มาเป็น example นะครับ ทุกตัวนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับ เอ่อ หลายคนนะครับที่เริ่มมาเอ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับ ก็ จะเห็นคำว่า Sumi นะครับ Sumi นะครับก็คือสีดำของปลานะครับ เอ่อถ้าผมจะแบ่งง่าย ๆนะครับ ให้เป็นสองลักษณะใหญ่ ๆ นะครับ ก็คงจะเป็นเอ่อ อันดับแรกนะครับเป็น คาสเนะ Sumi นะครับ หรือว่า Sumi นะครับที่อยู่บนพื้นแดงนะครับ อ่าอย่าง Sumi ที่อยู่บนพื้นแดงตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ไหล่นะครับ อ่า ที่ไหล่นะครับ หรือว่า อีกอีกอย่างนึงนะครับก็จะเป็นซูโบ Sumi นะครับ หรือว่า Sumi นะครับสีดำนะครับที่อยู่บนพื้นขาวนะครับ อ่าถ้าตัวนี้นะครับท่อนหลังนะครับ ทั้งท่อนลงไปนะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับที่อยู่บนพื้นขาว อ่าเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ท่อนหลังจะเป็นซูโบเกือบทั้งหมดนะครับ จะเห็นได้ว่าไม่ไม่ทับแดงนะครับ อาจจะมี ทับแดงบ้างนะเป็นคาสเนะตรงนี้นะครับ อ่า จะเห็นได้ชัดนะว่า ดำปื้นก้อนก้อนใหญ่นะครับ ที่อยู่บนพื้นขาวนะครับ จะเป็นซูโบะนะครับ ข้างหลังนะครับ ทีเนี้ย ความหายากง่ายของสีดำนะครับ ก็คือการที่จะหาปลาที่จะเป็นซูโบะ Sumi นะครับ หรือว่าดำบนพื้นขาวเยอะๆนะครับ มันหายากมากนะครับ เพราะว่าทำยากกว่านะครับ ส่วนใหญ่ดำจะอยู่บนพื้นแดงแบบนี้มากกว่านะครับ จะหาง่ายกว่านะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นโชว่านะครับจากเซกิคุชินะครับ ซึ่งฟาร์มนี้ก็ผมว่าทำปลาโชว่าไซส์กลางได้ดีมากนะครับ หุ่นค่อนข้างที่จะเหมาะกับไซส์กลางๆนะครับ อ้วนล่ำดีนะครับ ส่วนเรื่องสีดำนะครับบางคน ถามว่าเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับ ควรเลือกดำยังไงนะครับ ส่วนตัวผมมองว่ามันก็ อยู่ที่ จุดประสงค์เรานะครับ ว่าต้องการ เลี้ยงในระยะยาวนะครับ หรือว่า ต้องการประกวดนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ผมก็มองว่าใช้ประกวดในไซส์กลางๆนะครับ น่าจะเหมาะกว่านะครับ เพราะว่าดำเนี่ยเริ่มจบแล้วนะครับ ความ finishing ของดำนะที่จบนะครับ จะเห็นได้นะว่าที่ไหล่เนี่ยจบแล้วนะครับ เนี่ยคือดำที่ finishing แล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ เงานะครับ ปื้ดเป็นหมึกนะครับ ส่วนดำที่เริ่มรัดนะครับจะเป็นช่วงหลังนะครับอ่าเห็นยังเป็นตะข่ายตะข่ายนะครับ ยังไม่เงาร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ พวกนี้นะครับถ้าเราเราเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเอ่อ develop ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ช่วงนี้นะครับอ่าจะยังเห็นได้ว่ายังไม่ดำเมี่ยมนะเหมือนชิ้นที่ไหลนะครับ ชิ้นที่ไหลนะครับอ่าชิ้นนี้ก็จะจะเห็นได้ว่า finishing อ่ะดีแล้วนะครับอ่าอันนี้ก็คือผมว่าตัวนี้น่าจะเป็นดำที่มาตรฐานของโชว่านะว่าเป็นดำที่เราหาได้ทั่วๆไปนะครับ ว่าเวลามันจบแล้วมันจะประมาณไหนนะครับอ่าก็มาตัวต่อไปนะครับ ผมเอ่อหยิบ example นะครับเอ่อเป็นปลาลูกค้านะครับตัวนี้ก็ขออนุญาตนะครับ เป็นกรณีศึกษานะครับเอ่อตัวนี้จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าดำไม่เหมือนตัวที่แล้วนะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าดำอ่ะเป็นเหมือนคล้ายๆตะข่ายนะครับอ่าเป็นดำอีกสไตล์นะครับดำอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าเอ่ออาซากิ light นะครับทำไมถึงเรียกว่าอาซากิ light นะเพราะว่าดำคล้ายๆตะข่ายของปลาอาซากินะครับ มันจะเป็นดูยังเหมือนตะข่ายนะครับ ถ้าเห็นไม่ชัดเดี๋ยวผมผมยกขึ้นอ่ามันจะเหมือนตะข่ายปลาอาซากินะครับ แล้วก็ยังยังดำยังไม่ขึ้นนะครับ ก็เลยเรียกว่า light นะครับ ยังดูอ่อนนะครับอ่าดำแบบนี้เรียกอาซากิ light นะครับดำแบบนี้ผมมองว่าส่วนตัวผมชอบนะครับ เนื่องจากเรารู้แล้วนะว่าดำมันจะขึ้นมายังไงอ่าแต่แค่ลุ้นนะว่าจะขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ เป็นดำที่อ๋อฝังลึกนะครับ แล้วก็มีคุณภาพที่ดีนะครับ คุณภาพดียังไงนะครับ มีความคมนะผมคิดว่าดำนะอ่าขอบเกล็ดดำนะคมไม่เลอะเทอะไม่เป็นฝุ่นนะครับ คุณภาพดีที่บ่งบอกได้นะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับก็คือ ตรงที่มันจบแล้วนะครับ มีคุณภาพสูงนะครับ เงามันนะครับอ่าประมาณนี้นะครับดำของอาซากิ light จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการเลี้ยงปลานะครับ ในระยะยาวนะครับ หมายถึงว่าสวยในไซส์ใหญ่ ๆ นะครับ ก็ต้องซื้อปลาแบบนี้นะครับ ให้ดำมันไปจบตอนใหญ่นะครับ เนื่องจากถ้าดำมันจบเร็วนะครับเอ่อแก่เร็วเช่นกันนะครับดำแก่นะมันก็จะมีความด้านนะครับความเงาจะไม่เหลือนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ